วันนี้ไปโอดิโอน้องมีงานเนาะไปถ่ายรายการ ดูทุกคนนางมีสเต็ปเป็นของตัวเองอะ คือ <laughs> ไป เต็มที่ลูก เออ มีจังหวะเป็นของตัวเองจ้า ลูกฉัน เอ็นดูนาง วันนี้น้องไปถ่ายรายการคนเดียวน้องนุกอยู่ขอนแก่นนะทุกคน ก็มีพี่ FC ไปรับน้องด้วย แล้วก็ยินดีกับน้องปายกับรถคันใหม่เนาะน้องถอยรถตู้คันใหม่ ขับขี่ปลอดภัย น่ารัก ดูมีความ <laughs> พูดได้ไหมล่ะ หนูต้องไปเรียนนะลูก หนูต้องไปเรียน อุ้ยบุรีลูกสาวแล้วหนึ่ง ไม่นะ อันนี้ ยังไงก็น่ารัก เต้นคล่อมจังหวะ หรือเต้นอะไรยังไงก็น่ารักจ้ะ รักเขา รักเขา น่ารักเนาะ
นอนเยอะมาก นอนจนเบลอร์ ทีแรกเราตกลงกับพี่เบสแล้วใช่ไหมล่ะ เราจะขับรถตู้มากัน
โอ้ รถตู้ใหม่
รถตู้ให้วงออเดอร์ลาใช่ปะ
ได้เลขอะไรคะวันนี้มีเหรอ วันนี้ต้องจัดเลขแล้วแหละ
เลขมาหรือเปล่า ทีแรกเราไม่อัพเพราะอะไรรู้ไหม16เราจะซื้อคนเดียว
เธอเลยคนเดียวไม่ได้ถ้าเธอเขาลงแล้วไงเขาลงแล้ว
เขาลงนั่นแหละเพราะเดี๋ยวถ้าจะลงขอบอกผมก่อนนะครับ
เลขเคลื่อนหมดแล้ว
เลขเคลื่อนเลยนะ
เบสรอก่อนได้ไหม
ไปแต่งงานกัน
พี่ปายวันนี้มา
แต่งหน้าขนาดนี้เหรอ
เราจะไปแต่งงานกับ
เธอยอมแพ้ไปเถอะเราจะไปแต่งงานดูสิ
เห็นไหม
เขาแต่งหน้าตั้งแต่6 โมงเช้าเนี่ย
ใช่ แต่งมารอเธอเลยมาขอมั่น
มีคนบอกหรือเปล่าอย่าตีกระมังลงแบบนี้เนี่ย
อ๋อรองเท้า มารองเท้าศิลปินน่ะ รองเท้าศิลปินคนดังอ่ะ
ทำไมอ่ะ แม่เบสเอามาวางไว้ให้ ให้ลูกในการใส่
เคยเห็นน้องปาย
มีกล้องนะเหยียบนะเหยียบนะกล้องใครไม่รู้นะ
ตั้งใจทำงานนะคะ
เราตั้งใจทำงาน
เก็บเงินไว้เลี้ยงลูกนะ
ถ้าแม่จะแต่งหน้าขนาด
ยังไม่ได้เอาจมูกชนกันเลย ยังไม่ได้เอาจมูกชนกันเลย
โอ้ เสียงรถเท่มาก
มาลูก
เรียกใครวะ
เสียงรถเท่มาก
เรียกเบล
ไปพี่แพนฝากความคิดถึงไว้ด้วย
อะไร อะไร
พี่แพน ฝากความคิดถึงโอ้โหไม่เจอหน้าพี่แพนนาน เขากลับอยู่ต่างจังหวัดแล้วอ๋อเป็นครูเป็นครู ครูแล้วเหรอ เจอกันนะครับ
ครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
บ๊ายบาย